รวมความรักของทุกคนเพื่อ เพื่อพ่อของเรา
การเดินทาง
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เรามากิจกรรม Bike for Dad ครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ เราจะปั่นเริ่มเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ ของช่วงเย็นวันนี้นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ มีนักปั่นประมาณ สี่ถึงห้าพัน คันนะครับ ที่จะมาร่วมกับกิจกรรมวันนี้ครับ เชิญชมภาพบรรยากาศด้านรอบ ศาลากลางจังหวัดนครปฐมครับ
บินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite our hearts and they make the world a better place with our love.
踩着脚踏车，我踩着脚踏车，我
不管路途有多遥远，冲向那蓝天。
踩着脚踏车，我踩着脚踏车，我
不管是多么的遥远，让你和我的爱奔向蓝天。
หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน จักรยานก็คงเหมือนกันขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน แม้ว่าเราบากบั่นย่อมผ่านพ้นไป ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ
Ride a bike, hey let's go 踩着脚踏车 Let's unite your hearts and
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน
不管是多么的遥远 Make the world a better
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite our hearts and they make the world a better place with our love.
踩着脚踏车，我踩着脚踏车，不管路途有多遥远，冲向那蓝天。踩着脚踏车，我踩着脚踏车，不管是多么的遥远，让你和我的爱奔向蓝天。
หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน จักรยานก็คงเหมือนกันขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน แม้ว่าเราบากบั่นยอมผ่านพ้นไป ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ Ride a bike, hey let's go 在这条他车后 Let's unite your hearts today 让你和我的爱奔向蓝天。
ครับตอนนี้เราก็ปั่นมาครบแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า กิโล ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าจุดสตาร์ทนะครับ ก็เป็นจุด finish นะครับ ก็ใกล้จะถึงศาลากลางของเราแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงเส้นสตาร์ทแล้วก็จุด finish นะครับของของเราแล้วนะครับ ก็นะครับทริปกิจกรรมปั่น Bike for Dad วันนี้นะครับ ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันในกิจกรรมหน้าครับ สวัสดีครับ
ให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา รวมความรักของทุกคน เพื่อพ่อ ของเรา